สนับสนุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซื่อสัตย์
มาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ชมครับผมนะช่วงที่ผ่านมาแหมน้องโน้ตนะจะเป็นชาจิมิอยู่ได้ แต่ว่านี่เขาบอกว่าเป็นชาที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เป็นชามิจิ แล้วก็มีสโลแกนด้วยนะครับ ชาพารวย เอาแล้วสิ วันนี้วันดีด้วย วันที่ 9 เดือน 9 2559เนี่ยนะฮะใครอยากรวยกับชามิจิ ชาพารวยนะครับติดตามกันได้เพราะลงทุนเนี่ยไม่แพงเลยที่สำคัญนะครับเจ้าของดูแลเป็นพิเศษ ตอนนี้ตลอด 5 ปีที่ผ่านมามีแฟรนไชส์นะครับบอกว่ากว่า 500 สาขาทั่วประเทศแล้ว สาขาต่อไปอาจจะเป็นคุณนะครับ มาดูความน่าสนใจกัน คุณเฉินและก็คุณแพรวานะครับ คุณเฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเฉินสวัสดี
สวัสดีแพรวาสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะพี่แพรัวาสวัสัดี
บ
บ
นี
ค่ะนะคะคุณเฉินเป็นเจ้าขอ
่นะครับ เจ้าของครับผม
งโอ้ยจิตใจหวั่นไหวมากเลยเจ้าของหล่อมาก
บอกว่าน้องจะมาเจอเนี่ยหล่อไหมหล่อไหมล่ะ
หล่อมากหล่อจนอุ้ยตายแล้วตกลงชามิจิหรือชาจิมิ
ขอบคุณมากครับ
ไม่สนใจแล้วชาเป็นยังไง
อันนั้นนะ
จะลงทุนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ขอบคุณ
โอ้ นะคะแต่ส่วนพี่แพรวาเนี่ยเป็นทางด้านของแฟรนไช
ครับ
ส์เนี่ยที่ซื้อแฟรนไชส์ของชามิจิเนี่ยไปลงทุนกัน
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
น่าทึ่งมากเดี๋ยวได้พูดคุยกันกับพี่แพรวาคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
บอกเลยนะว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านที่อยากจะมีธุรกิจนะคะแล้วอยากจะมีรายได้อยากจะคืนทุนอย่างรวดเร็วเนี่ยต้องฟังกันให้ดีเพราะว่าเจ้าของตัวจริง
อือฮึ ฮะ
ที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยเขามายืนยันเองเลยนะ
เฉลยกินหน่อยกี่เดือนคืนทุนนะพี่แพรวา
2 เดือนค่ะ
2 เดือนคืนทุนนั่นเอง
2 เดือนคืนทุน
นะครับทีนี้นอกเหนือจากเรา4คนนะฮะยังมีอีก2คนอยู่ข้างหลังอ่ะโบกมือหน่อยครับข้างหลัง
บอกมือทักทายนิดนึงค่ะนี่นี่นี่
<laughs> อันนี้เป็นทีมงานนะครับของชามิจิที่เขาเตรียมมาชาพารวยเนี่ยนะครับเขาจะมาทำเมนูเห็นบอกว่าข้างหลังจะทำกี่เมนูครับคุณหลิน
น่ารัก ค่ะ
ทั้งหมด 5 เมนูครับผม
5 เมนูนะฮะภายในช่วงที่เราคุยกันดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมบางส่วนเนี่ยจะได้เห็นนะฮะเดี๋ยวไงไปดูเลยข้างหลังว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วก็ซีนแบบปิดฝาที่เราเคยเห็นกันเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ อือฮะ
นะครับลงมือลุยได้เลยนะครับสองสาวครับผม
เชิญได้เลยนะคะนี่โอ้โหดูเสียงดูเสียง
ไอ้ยะ
ไอ้ยะเดี๋ยว
โอ้โห
รอคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงนะตอนเขย่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
คุยกันอาจจะมีเสียงการเขย่าชาเช็คกันบ้างคุณเฉินครับผมเริ่มต้นเนี่ยชามิจิมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
อ่าฮะ ค่ะ
จริงๆอ่ะแบรนด์ของชามิจินะครับก็คือจะเป็นอยู่ภายใต้ของแบรนด์ของ บริษัทมิจิคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับทั้งหมดเนี่ยมี
ครับ
500 สาขาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้คือเราอยู่ไต้หวันนะครับแล้วก็ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ทำในร้านของชานมไข่มุกนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วจากนั้นก็เอาธุรกิจเนี้ยมาเมืองไทยมาดัดแปลง
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ลูกค้าได้ดื่มทุกวันเนี้ย
หมายถึงว่าตัวคุณเฉินเองใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับทำงานที่ไต้หวันนะครับ
อ๋อเหรอฮะ อ๋ออันนี้จริงๆนะขอกระซิบบอกหน่อยคุณเฉินเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน
ค่ะ อ๋
ครับ
นะครับหน้าตาก็เลยเนี่ย
อนะ
เกาหลีเลย
ค่ะเฮ้ยจริงจริงจริงเออนะคะค่ะ
ใครเป็นฝั่งทางไต้หวัน
แม่ครับคุณแม่ครับครับผม
เป็นคุณแม่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับผม
โอ้คุณแม่คงภูมิใจนะ
ค่ะนะคะแล้วงั้นแสดงว่าคราวนี้เราก็จะรู้จักชาที่ไต้หวันเป็นอย่างดีเลยล่ะ
ครับ
ใช่ครับผมเรื่องชาเนี่ยเราจะมีความรู้เรื่องชาประมาณ10
อืม
ปีครับผม
ครับผม
อือฮะ
ครับผม
ดูแล้ว
อืม
ยังหนุ่มๆอยู่เลยยังน้อยๆขออนุญาตถามอายุหน่อยได้ไหมฮะ
เนาะ
30 กว่าครับ35ครับ
35นั่นเองนะฮะเอาปรบมือหน่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าอายุ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่ใช่
35 นึกว่า 20กว่า
ครับขอบคุณมากครับ
ใช่
โอ
อันนั้น40แล้วยังไม่มีอะไรเลยครับผม
้ นั่นน่ะดิ <laughs> แม่ไปบอกเขาเขิน
อันนี้พอเราเห็นว่ามันมีโอกาสสดใสก็เลยเอาชามิจินะเข้ามาในประเทศไทย
นี่เช็คกันใหญ่เลย ค่ะ อือหือ
ใช่ครับผม
ที่นั่นเขาเรียกชามิจิเหมือนกัน
ที่นู่นอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าชาเต้าครับผม
ชาเต้า
ครับผม
คืออะไรครับ
ชาเต้า
เป็น ถ้าแปลจากชาเต้าก็เป็นชามิจิก็จะเป็น
อ๋อ
วัฒนธรรมของการดื่มชาและชงชาครับผม
อ๋
อ๋อคำว่ามิจินี่นะ
ใช่ครับผม
อ
ครับ
ค่ะเขาบอกว่าชาที่ไต้หวันนี่ดีมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
มันคือสายพันธุ์มันดี
มัน สายพันธุ์มันดีอยู่แล้วครับผม
ครับ
เรื่องอากาศด้วยอะไรด้วยครับ
อ๋อ ค่ะนะคะโอการปลูกทำเลการปลูกด้วยเนาะนะเอานี่สำคัญมากสำหรับคนที่ชอบดื่มชา
ใช่ ก็ใครบอกว่าไปไต้หวันเนี่ยก็ต้องเนี่ยไปกินชานมไข่มุกของเขาต้นตำรับต้นกำเนิดเขาอยู่ที่นั่น
ใช่ อ๋อฮะ
ก็ได้เอามาที่นี่นะฮะเราก็เวลาที่เราไปที่ไต้หวันเองเนี่ยก็จะเห็นแบบเนี้ยฮะหน้าร้านเป็นแบบกระป๋องกระป๋องนี้ใช่ไหมฮ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ะรูปแบบนี้เลยรูปแบบนี้เลย
ค่ะ อันนี้คือข้างในนี่จะเป็นชาที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อื
ค่ะโอ้
ม
ก็จะเตรียม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านจะได้เห็น
ก็
ครับ
เดี๋ยวน้องซีนช่างภาพของเรา
ครับ
จะได้ถ่ายคุณผู้ชมทางบ้านเห็นในเรื่องของวิธีการทำนะคะว่าเขาทำกันยังไงบ้างนะ
ใช่ เนี่ยฮะ
นี่
อธิบายสักนิดหน่อยได้ไหม
เอาเชิญเชิญเชิญค่ะ
เออคุณเฉินลองดูนะเขาทำกันอยู่ฮะ
ครับผม ก็ ก็คือปกตินะครับก็จะมีชานะครับชาก็จะมีสายพันธุ์ของชาข้าวหอมชา
อืม
ชาดำนะครับแล้วก็ชาเขียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ทำอยู่ก็จะมีชาเขียวมัทฉะนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ
อ๋
อ๋อ
ผสมก็จะมีต้นตำรับชาเขียวมัทฉะเนี่ยจะมาจากญี่ปุ่นนะครับ
อ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มาผสมผสานกับ
ก็คือตวง
มาตวงแล้วก็อันนี้ใส่นมสดเข้าไป
นมสดครับผมนมสดแล้วก็เช็คเลยครับผม
อือฮึ
แล้วก็น้ำเชื่อม
ใช่
ครับ
เมื่อกี้นะคะ
ครับผม ฟุตโต๊ดครับน้ำเชื่อมฟุตโต๊ด
อ๋อแล้วอันนี้ต้องเช็คด้วย
ครับ
เช็คครับผม
เพื่ออะไรคะคุณเฉิน
เพื่อให้ผสมผสานเข้ากันเข้า
โอ้
กับชาเหมือนกับว่าชาแต่ละตัวเนี่ย
อือฮึ
มันต้องใช้ กรรมวิธีในการชงออกมาแต่ละแก้วครับผม
อื
อือฮึ
นะครับ
นี่ฮะ
มนี่
แป๊บเดียวก็ได้ออกมาแล้วครับผม
ครับ
ค่ะนะคะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ่า ถ้าน้องลงทุนนี่นะกับชามิจิเนี่ยไม่ต้องไปเข้าฟิตเนสเลย
ค่ะ อือฮึ เพราะ
เนี่ย
มีก้างอยู่แล้ว
เช็คนี่ไงมีก้าแล้วฝาเฝอนี่เขาก็ปิดแบบอย่างดีเลยนะเดี๋ยวเราจะได้มาได้เรียงกันว่ามีกี่เมนูมีเมนูอะไรบ้างนะตอนนี้ก็นี่ปล่อยให้ทำกันไปก่อนเลยนะคะ
ครับ อ่า ใช่ ถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆถามพี่แพรวา
ค่ะอาถามพี่แพรวาหน่อยพี่แพรวาจ๋า
ค่ะ
รู้จักชามิจิได้ยังไง
คือตอนแรกพี่ไม่ได้ คือชอบการชงชาอยู่แล้ว
อือหือ
ครับ
และทีนี้ก็เลยมองว่า เราน่าจะ จริงๆทำงานประจำอยู่แล้วอะค่ะก็เลยอยากจะมาขายชาอยากจะมาขายพวกกาแฟชากาแฟก็เลยมาลองมาดูที่คุณเฉินว่า
อ๋อฮะ
ครับ
เขาขายกันได้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวนะชาเนี่ยมันมีหลากหลายยี่ห้อเอาตรงๆต้องยอมรับนะ
ใช่ อือฮึ
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยคือเดินไปทุกห้างเนี่ยมี
ค่ะ
มีหมด
หมดเลยแล้วทำไมพี่ถึงเลือกชามิจิ
ไปสะดุดตา
มันแปลกตรงที่ว่ามีชาข้าวหอม
อ๋อฮะ
เข้ามาตัวหนึ่งก็คือที่คือชาตัวอื่นที่พี่เห็นส่วนมากจะเป็นชาไข่มุกทั่วไป
อืม
ครับ
แล้วพี่ตัวนี้จะมีชาข้าวหอมซึ่งมันแปลกอะค่ะแล้วชงมาแล้วมันมีความรู้สึกว่ารสชาติมันถูกใจแล้วก็คิดว่ามันน่าจะคนไทยน่าจะได้ดื่มกันนะคะ
ค่ะ อ๋อฮะ
อืม
อ๋อแสดงว่าพอพี่เห็นว่าร้านนี้นะมีชาข้าวหอม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่ก็ไปซื้อ
ครับ
มาดื่มดื่ม
ครับ
ค่ะ
ปั๊บโอ๊ยประทับใจจ้าอยากจะลงทุนทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ขอขยี้ตัวนี้หน่อยได้ไหม
เชิญค่ะ
ชาข้าวหอมบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ
อือหือ
ใช่
ของชามิจิเลย
ใช่เลยครับ
อืม
มันเฉพาะสูตรของเราตำรับของเราหรือว่ายังไงครับผม
ชาข้าวหอมต้นกำเนิดจริงๆอ่ะจากญี่ปุ่นนะครับผม
ครับ
ค่ะ
และต้องเอาข้าวคั่วญี่ปุ่นกับชาเนี่ยมาผสมผสานกัน
อ๋อ
ฮะ
เพื่อที่จะคั่วมันออกมานะครับ
อือหือ
ครับ
เพราะฉะนั้นพิถีพิถันมากครับชาข้าวหอมครับผม
ค่ะ
อันนี้เหรอชาข้าวหอมเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอฮะ
ชาข้าวหอมก็จะมีชานมข้าวหอมชาข้าวหอมนะครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในท้องตลาดมันจะหากินได้ยาก
ผมชิมได้เลยไหม
ได้เลยได้เลยเอาขออนุญาตหลอด
ชิมได้เลยครับ
ฮะ
ให้พี่อาร์ตได้สักนิดหนึ่ง
ต้องเอาข้าวคั่วญี่ปุ่นเอาข้าวคั่วบ้านเราไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ข้าวคั่วบ้านเราไม่ได้นะ
<laughs> แหม
รู้นะเธอคิดอะไรอยู่อา
ครับผม
นี่เห็นไหมเออเขามีวิธีการนะแบบในการเจาะเนี่ยฮะอันนี้คือชาข้าวหอมนะ
ร์ตี้ เออ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เลยของชามิจินะครับ
อ่าฮะนี่
โอ้ย
เป็นยังไงรสชาติบอกเลย
ข้าวหอมข้าวหอม
กลิ่นข้าวคั่วครับอืม
ใช่ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นเหมือนกับเหมือนข้าวอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเออ
โอ้ยอร่อยครับผม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยดู
คือเอาตรงๆหวานมากหวานน้อยอะไรยังไงเอาบอกตรงๆเลย
ไม่หวานมาก
อ่าฮะ
อย่าให้หวานมากเลยเพราะว่าพี่ก็หวานเป็นคนหวานอยู่แล้วไง
ค่ะ อ๋อใช่ไหมใช่ไหมอ่านะ
เออใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อสุขภาพ
<laughs> เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
อ่ะพี่มาแล้วหนึ่งรสชาตินี่เดี๋ยวน้องทีมงานเขากำลังจะทำ
อือฮึ ถามเรื่อยๆเลย
อีกแก้วหนึ่งให้เราได้เห็นให้คุณผู้ชมท่านได้เห็นกันแนะนำกันไปรสแรกที่แนะนำคือชา
ครับ
ชาข้าวหอม
ข้าวหอมนะคะอ่ะ
ใช่ครับผม
ถัดมาตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
เรามาดูชามัทฉะนะครับมัทฉะตัวนี้เป็น
อ่ะค่ะ
signature เลยครับผมเป็นเมนูใหม่นะครับมัทฉะเนี่ย
อือฮึ
ครับ
รสชาติที่จะหอมมากครับผมเป็
อ
อืมื
ม
นมัทฉะจากญี่ปุ่นเลยครับ
อ๋
อ๋อ
ลองดูนะครับ
อ
คุณมัชชาฝั่งนู้นชอบ
ค่ะค่ะมัทฉะมัทฉะเออ
เอาคุณเฉินเจาะให้น้องหน่อยสิฮะ
อุ้ย
เออ
คุณเฉินเจาะเสียงเจาะเมื่อกี้บาดใจเหลือเก
ขอบคุณิมากครับ
นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยคิดไปถึงไหนถึงไหนน่ะ
แหมมอบใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ไม่ทันตื่นเต้น
<laughs> เออเป็นไง มัทฉะชามิจิ
มันฉามาก
มัทฉะชาเขียวชาเขียว
แบบ มันใช่เลยอ่ะมันใช่จริงๆคุณผู้ชมทางบ้าน
อืม อันนั้นแบบมีไข่มุกด้วยใช่ไหมอันนี้ไม่มีไข่มุก
ใช่มีไข่มุกด้วยค่ะเออแล้วไข่มุกของเราเป็นยังไงรสพิเศษเลยเหรอคะอู้ล่วงล่วงล่วงตายแล้ว
พอดี พอดีครับ
ครับ
เออ
ถ้าไข่มุกเนี่ยต้องแบบใช้หลอดตัวใหญ่หน่อยนะฮะแล้วก็ไปขายแก้วเท่าไหร่ครับผมคุณเฉิน
ใช่ใช่
ก็จะมี30 25 25 30 35เนี่ยครับผม
ครับก็ไม่หนีไปจากนี้
อย่างชาเนี่ยก็ ชาอันนี้25 บาทครับผม
เอา25 บาทเอง
ใช่ครับผม
อ๋อไม่แพงไม่แพงนะคะ
โอ้รสชาติอร่อยแบบนี้นะแล้วก็ทำดีขนาดนี้แบบซีนฝาด้วย25เหรอฮะ
ใช่ครับผม
โอเค
เออไม่แพงไม่แพงนะคะค่ะอ่ะอันนี้เท่า
ครับแล้วอย่างนู้นนะฮะ เออ
อันนี้ก็ 35ครับผม
ไหร่เอ่ย
ครับ
35นะคะอ่ะรสต่อมาแนะนำขอแนะนำรสชาติชาก่อนเนาะ
อืม
อ่า
อ่ะมีอะไรบ้างคะคุณเฉิน
อือฮึ
อ่า
เชิญค่ะ
basic ก็จะมีชานมไข่มุกนะครับเอาชานมไข่มุกเป็นหลักเลยครับผม
ค่ะ อ่ะโอเคไม่ยังไม่ต้องเจาะก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ยังไม่ต้องดูดครับ
อ่า
ให้คุณผู้ชมเท่านั้นได้เห็นอันนี้คือชานมไข่มุก
นะครับชานมไข่มุกนะครับแล้วก็ชาเขียวแอปเปิลนะครับ
ครับผม
โอ
ครับ
้
อ่าครับผม
นี่ชาเขียวแอปเปิ้ล
โอ้เขียวมากเลยดีจัง
นี่เลยชาเขียวแอปเปิ้ลค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ครับผมต่อ
ครับผม
นี่ชานมไข่มุก
ไป
ครับผม
นี่แล้วมีอะไรอีกคะ
นี่จะเป็น white malt white malt ครับผม
ไวมอล
ไวมอล
white malt white malt นะครับ
มีประโยชน์กับร่างกายครับ
ครับผมครับผม
อ๋อแล้วคือไข่มุกของเรายังไงคัดสรรมายังไงรสชาติมันเป็นยังไงความนุ่มความหนึบเป็นยังไงบ้าง
นี่ อืมอืมอืม
จริงๆไข่มุกของทางบริษัทนะครับก็จะ เน้นที่ว่าไม่มีสาร
ครับ
ไม่มีสารเพราะฉะนั้นไข่มุกอ่ะก็คือเราจะคัดเลือกมาอย่างดีนะครับก็คือไม่อยาก
ครับ
ค่ะ
จะให้แบบค้างคืนนะครับเพราะฉะนั้นไข่มุกเนี่ยต้มสดวันต่อวันเลยครับผม
ครับ อ
ก็จะนิ่มครับผมแล้วก็จะมีการมีสูตรนิดนึงก็คือจะมีการต้มวิธีต้มนะครับ
ื ม ครับ
ค่ะ
แล้วขั้นตอนนิดนึงนะครับ
อ๋อ
และไข่มุกนี่นำมาจากไต้หวันเลยไหมคะ
สมัยก่อนจะมีการนำเข้าจากไต้หวันครับแต่ณปัจจุบันเมืองไทยเราทำได้ทุกอย่างครับผม
ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลย
นะฮะ
ขอคุยกับทางด้านของพี่แพรวาบ้าง
คุยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแฟรนไชส์อ่ะซื้อชุดไหนไปพี่แพรวา
ชุดไซส์ L ค่ะ
ไซส์ L ขออนุญาตค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
อือฮึ
นี่อ่ะ
นี่ค่ะไซส์ L ไซส์นี้ค่ะ 45 เมนู
ไซส์ L ไซส์นี้ 45 เมนู
ค่ะ
ราคาตอนที่พี่ซื้อราคานี้เลยไหมคะ
ราคานี้เลยค่ะ
88,000 บาท
ค่ะ
เอาถามตรงๆนะ
ครับ
มันก็เกือบแสนแล้วว่า
อ่าฮะ
ทำไมมั่นใจลงทุนต้อง
ค่ะ
80,000 กว่าบาทอย่างนี้
อืม พี่มองว่าจริงๆแล้ว
อือฮึ
มันน่าจะ คือตอนแรกไม่เชื่อว่าเขาขายกันได้อะค่ะก็เลยพี่ก็เลยต้องไปดูพี่ไปดูหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะว่าเขาขายได้จริงไหม
ค่ะ อือฮะ
อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจซื้อค่ะ
พี่ไปดูนี่ไปดูแบบโจ่งแจ้งเลยหรือพี่แบบว่าค่อยๆไปแบบมองดูว่าเฮ้ยมี
ไปซื้อ ใช่
อืม
คนเข้าร้านจริงๆไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆนะตอนนั้นพี่ไปดูสาขาไหนเพวา
ไปดูสาขาสุขาห้านี่แหละค่ะ
สุขาภิบาลห้า
ค่ะ
อ๋อแล้วคนเข้าจริงไหมเอาตรง
อ่ะ
อ่าตอนแรกมองเขาคนซื้ออยู่ตลอดเวลาค่ะก็
ครับผม
ๆอือฮะ
เลยแบบว่า เออเขาซื้ออะไรกัน
เอาซื้ออะไรกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
พี่ก็เลยเกิดความมั่นใจแล้วก็ลงทุนใน
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ชุดนี้นะคะค่ะแล้วพอตัดสินใจลงทุนแล้วทำยังไงต่อไป
ค่ะ ก็ ขายอยู่ประมาณ2เดือนแรก
อือหือ
ได้มันมีกำไรเกิดขึ้นก็เลยพอ2เดือนก็คืนทุนแล้วค่ะ
อ
2 เดือนคืนทุ
ในราคา
ื
น
นี้ค่ะ
มครับ
คือเข้าไปคุยกับคุณเฉินนี่ทางบริษัทแนะนำอะไรบ้าง
บริษัทเขาก็แนะนำเกี่ยวกับว่าเรื่องต้นทุน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบ
ค่ะ
ค่ะคือ ซื้อจากบริษัท
ครับ
อือหือ
ค่ะ
ก็คือคุณเฉินก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจใช่ไหมคะ
ว่ารูปแบบ
ใช่ครับ
ค่ะ
การแฟรนไชส์
ว่ารูปแบบการ
รูปแบบ
เป็นยังไง
ขายเป็นยังไงแล้ว
เป็นยังไงครับผม
ฮะ
เราส่งอะไรให้บ้าง
ใช่
ครับ
เขาควร
ครับ
ค่ะ
จะมีวิธีการขายยังไงคิดต้นทุนคิดกำไรยังไง
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเรามี concept เรียบร้อยนะครับเรื่องร้านเรื่องรูปลักษณ์ image เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยซื้อไปเนี่ยสามารถบริหารได้เต็มที่เลยครับผมก็อย่างที่คุณแพรเขาไปดูเนี่ยคือเป็นร้านที่ทางบริษัทไปตั้งก่อน
อือฮึ ครับ
ค่ะ
พอไปตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดยอดขายตรงนั้นเลย
อือหือ
อ๋อ
พอลูกค้าเห็นปุ๊บเนี่ยโอเคซื้อไปเลย take ไปเลยครับผม
อ๋อก็เทคโอเวอร์ไป
อ๋อเข้าใจละ
อ่า
เลยโอ้
ใช่ครับผมใช่ครับผมมันก็ง่าย
คือโดยปกติเนี่ยนะฮะคนที่เป็นแฟรนไชส์ซีก็จะไปซื้อคือไปหาทำเลเอง
ใช่
แต่ว่าเนี่ยชามิจิคือเขามีการแบบคล้ายๆไปเปิดให้ก่อน
ครับผมก็บางจุดเราจะมีการไปเปิดให้ก่อนครับผม
ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณอยากคิดว่าอยากจะมาเรียกว่าลงทุนกับเราเนี่ย
ค่ะ
คุณเอาร้านนี้ไปเลย
ใช่ครับผม
เราไปทำยอดขายให้เราไปทำการตลาดให้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อือหืออืม
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วมีบางคนไหมที่แบบว่าสมมติน้องโน้ตมีทำเลอ่ะให้ทางด้านของคุณเฉินเข้าไปช่วยดูทำเลให้โน้ตหน่อยว่าไอ้ทำเลนี้โอเคไหมโน้ตจะซื้อแฟรนไชส์แบบนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
ได้ครับผมได้
ครับ
ค่ะอ๋อเป็นไปใน2รูป
ครับครับผม
ใช
แบบคือ
ครับ
่
ตั้งร้านไว้แล้วแล้วคุณเข้าไป take เลย
ครับ
ใช่ครับ
กับแบบที่ 2คือคุณมีพื้นที่คุณอยากจะเอาแฟรนไชส์ของชามิจิไป
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ก็ จัดได้เลย
แพรวาบอกว่าแพรวาขอ
ใช่
take เลยดีกว่า
ค่ะ take เลยคืนทุนภายใน2เดือน
เออ <laughs> ทีนี้มาดูไซส์รูปแบบการลงทุนนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มี 3 ขนาดตามนี้นะครับ น้องเข็บข้างหลังสิ
นี่เลยค่ะนี่
นี่ 55,000เนี่ยคุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
อันนี้ไซส์ S
55,000 บาท
50,000 ไซส์ S นะคะ
ครับผม มีกี่เมนูครับ 27 เมนู
27 เมนู
ครับ ต่อไปเลยครับ
ค่ะมากันที่ไซส์ L ไซส์ L เนี่ยนะคะ 88,000 นะมี 45 เมนูเดี๋ยวจะได้เห็นกันนี่คือไซส์
นี่คือไซส์ที่แพรวาเลือกนะครับผม
L ใช่ พี่แพรวาบอกว่าเลือกได้ถูกมากเลยแบบเหมาะมาก
45เมนู อ๋อ เยอะเยอะ
ต่อมาไซส์ XL เนี่ยอันนี้ไซส์ใหญ่สุดเลย
ครับผม
นะคะอันนี้ 188,000 บาท
อ๋อ
อ๋อ อันนี้แบบพร้อมการตกแต่ง
นี่ใคร
ร้านเลยนะเฮ้ยนี่ดูดีจังเลยเยี่ยม
มีทำเลอยู่ใต้คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะศูนย์การค้าเนี่ยไปเปิดเลยคุณผู้ชมครับผม
ค่ะ อือหือ อือหือ
อย่าไปกลัวนะฮะ วันนี้วันดีด้วย
ค่ะ
ขอย้ำ
ใช่วันที่ 9 เดือน 9 2559
<laughs> ใช่แล้วครับผม เห็นบอกว่าวันนี้เจ้าของมาทั้งที
ค่ะ
มีโปรโมชั่นมาให้กันแน่นอน คุณผู้ชมที่ชมชี้ช่องวันอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ แล้วอยากจะเป็นเจ้าของชามิจินี่นะโปรโมชั่นนั้นคืออะไรครับคุณเฉิน
ก็ทุกสาขานะครับที่มาจองผ่านรายการนะครับเราก็จะมีส่วนลดอยู่ 5,000 บาทนะครับทุกสาขาทุกแพ็กเกจเลยครับ
โอ้โห
ลด 5,000 บาทเลยครับ
บ้าเบอร์
ครับ
เยี่ยมมากลด 5,000 บาทเลยหนูชอบมากค่ะพี่
ครับ
ถ้าพี่แบบว่าจะขายแบบพื้นที่เล็กๆก็ไซส์ S ก็ได้อันนี้คือไม่แพง
จาก 55,000ก็เหลือ 50,000นะครับ
ใช่
ค่ะ
ถูกป่ะ
ครับผม
นี่
ค่ะ
อันนี้ก็เหลือ
จำกัดที่ 20นะครับ
88,000ก็เหลือ
83,000
80,000
83,000นะฮะ
ครับผม
83,000อันนี้ก็เหลือ 183,000
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
เยี่ยมจังเลยนะ
20 ท่านนะฮะเท่านั้นนี่นะครับผม20
ค่ะ
สาขาแรกยังไงรีบมาคือตอนนี้ของเขา500 สาขาทั่วประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ยากหรอกเพราะว่าชามิจิติดตลาดแล้ว
ค่ะโอ้ยใครก็รู้จักนะ
ครับ
แล้วก็ของเขาเนี่ยขายราคาไม่แพงแถมรสชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นรสชาติแบบต้นตำรับจากไต้หวันแท้ๆเลย ตอนนี้เปิดมากี่เดือนแล้วพี่แพรวะ
ตอนนี้เปิดมา1 ปีแล้วค่ะ
1 ปีเต็มๆยอดขายถามตรงๆนะตั้งแต่ณวันแรกที่เปิดจนถึงณวันนี้
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง มันมีแบบดิ่งลงสูงขึ้น ดิ่งลงสูงขึ้นสลับหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
มันค่อนข้างไม่ ค่อนข้าง ปกตินะคะเพราะว่า
อ่าฮะ
ขนาดว่าเป็นหน้าฝนอะเราก็ยังแบบได้ยอดที่แบบสม่ำเสมอค่ะเนื่องจากว่า
อือฮึ
ลูกค้าเนี่ยที่มาทานแล้วอะ จะ กลับมาอีก
ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ และที่ร้านเรามีการจัดโปรโมชั่นไหมอย่างเห็นอย่างบางเจ้าอ่ะ
อ่า
ครับ
เขามี10แก้วแถม1 หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะมี
มีไหม
มีไหมคะ
8ฟรี1ค่ะ
8ฟรี1
<laughs> ไม่กลัว
ค่ะ
โอ้โห
ขาดทุนนะฮะเต็มที่มากเลยใครชงชาไม่เป็นเนี่ยคุณเฉินสอนให้
เยี่ยมมากค่ะ อือฮึ
ใช่ครับผม
ได้ไหมครับผมมีวิธีการตวงวิธีการวัดเนี่ยอย่างดีทีเดียวนะครับเรียกว่าใครไม่ทำไม่เป็นก็สามารถจะเป็นเจ้าของได้สุดท้ายครับฝากกันหน่อยคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะอยากจะรวยอยากจะเป็นเจ้าของมิจินะครับ
ค่ะ
ชามิจิชาพารวยเนี่ยยังไงดีเตรียมตัวยังไงดีเชิญเลยครับผม
ก็ ครับผมคนที่อยากจะทำธุรกิจชามิจินะครับเพราะหนึ่งคือทางบริษัทมี
ครับ
concept อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็แค่คุณสามารถโทรเข้ามาปรึกษากับทางบริษัทได้เลยครับผมก็สามารถโทรเข้ามาในผ่านเบอร์โทรนะครับ085นะครับ365 6984หรือว่า06 086 995 996 7887ครับผม
ครับ นี่เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณเฉินเจ้าของนะรูปหล่อใจดี
อ่า
ใจดีมาก
ดูแลกันตลอดด้วยนะฮะ
ค่ะนะ
ค่ะ
ครับผม
คะค่ะแล้วก็ส่วนของพี่แพรวาร้านอยู่ไหนย้ำอีกรอบนึงค่ะ
บิ๊กซีสุขาภิบาล5ค่ะ
แน่
บิ๊กซีสุขาภิบาล5ไปได้เลย
ค่ะ
8ฟรี1จ้าชอบมาก
<laughs> นะครับเอาล่ะวันนี้ขอบคุณนะฮะที่ได้มาเล่าถึงโอกาสดีๆนะครับสำหรับความรวยกับชามิจิชาพารวยขอบคุณมากคุณเฉินนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณเฉินค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
คุณแพรวาด้วย
ขอบคุณมากครับพี่โท
พี่แพรวาด้วยนะคะแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับขอบคุณ
ขอขอบคุณน้องข้าง
ขอบคุณข้างหลังด้วย
ครับ
หลังด้วยขอบคุณค่ะนะคะค่ะ
ขอบคุณข้างหลังด้วยนะจ๊ะนะฮะเดี๋ยวจัดการหลังใหม่ชาทั้งหมดเนี่ย
อู้แน่นอนหมดแน่นอนคุณผู้ชม
พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามดูคางกุ้งทอดกรอบครับผม
ค่ะ